สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 23 ธันวาคม 2566 นะครับคุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าแตะทักษิณถึงตายห่าขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่านมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันนะครับรายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้สรุปแล้วการป่วยของนักโทษทักษิณเป็นความลับขั้นสูงสุดของชาติถึงวันนี้รัฐบาลเพื่อไทยทั้งนายกทั้งรัฐมนตรียุติธรรมปิดเป็นความลับไม่ตอบสังคมว่าแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจผู้บัญชาการเรือนจำแทงความเห็นต่อการป่วยนักโทษทักษิณมาให้อธิบดีราชทัณฑ์เสนอมาให้ทราบหรือยัง ว่าครบ120วันแล้วจะให้นอนต่อที่ชั้น 14 หรือส่งเข้าคุกหรือให้ออกไปนอนบ้านแทนคุก นักข่าวไปถามรองนายกสมศักดิ์รวมถึงเรื่องกรรมาธิการตำรวจจะไปตรวจพิสูจน์ที่ชั้น 14 คนดีศรีสุโขทัยตอบเท่ว่าเรื่องการอยู่นอกอยู่ในเป็นเรื่องของการตรวจสอบของแพทย์และเอกสิทธิ์ส่วนตัวของผู้ต้องขังการไปเยี่ยมผู้ต้องขังหากไม่ยินยอมก็ไปเยี่ยมไม่ได้ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์หากไม่เปิดเผยก็ต้องไม่เปิดเผยส่วนที่กรรมาธิการจะขอไปตรวจชั้น 14 ในวันที่ 12 มกราคมนั้นหากเขาไม่อนุญาตก็ไม่ได้เพราะเป็นเอกสิทธิ์ของผู้ป่วย หากถามว่าเป็นโรคอะไรเจ็บป่วยอะไรและเขาไม่อยากเปิดเผยหากเปิดเผยจะถูกฟ้องตายห่าใช่ครับท่านใครเปิดเผยถูกฟ้องตายห่าแต่ผมว่าคนปกปิดข้อมูลและคนใช้อำนาจเอื้อมิให้นักโทษทักษิณต้องเข้าคุกแม้แต่วันเดียวนั่นต่างหากจะตายห่าตายโหงก่อนเห็นด้วยกับผมไหมผมไม่เถียงเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานที่ผู้ต้องขังพึงได้รับตามมาตรฐานสากลแต่การทึกทักเอาหลักการครอบจักรวาลเหนือกฎหมายบ้านเมืองมันไม่ใช่กระมังครับท่านรองนายก ท่านรีตาอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 32 หน่อยดีไหมตรงที่ว่าการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าในทางใดๆจะกระทำไม่ได้เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเพียงที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ ทักษิณเนี่ยตอนเป็นนายกใช้อำนาจหน้าที่โกงบ้านโกงเมืองติดคุก8 ปีได้รับพระมหากรุณาลดโทษเหลือ1 ปีเพราะสำนึกผิดรับสารภาพว่าโกงบ้านกินเมืองจริงแต่พอเข้าเรือนจำทางราชทัณฑ์เลือกปฏิบัตินักโทษทักษิณไม่ต้องเข้าคุกให้ไปพักแดนพยาบาลโซนพิเศษไม่ต้องเข้าห้องขังเหมือนนักโทษเป็นหมื่นเป็นแสนคนตกดึกอ้างป่วยหนักใช้เฮลิคอปเตอร์บินมารับตัวจากแดนพยาบาลไปนอนห้องรอยัลสวีทชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษาป่วยไม่ว่าจะรักษาบนชั้น 14 จะกี่ภพกี่ชาติก็ไม่มีใครว่าประเด็นที่เป็นปัญหาสาธารณะก็คือ 1. ทักษิณป่วยหนักขั้นฉุกเฉินฉับพลันจริงไหม 2. มีตัวตนอยู่จริงบนชั้น 14 จริงไหม 3. ป่วยขนาด 4 เดือนรักษาไม่หายจริงไหม 4. เป็นผู้ต้องขังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานราชทัณฑ์แพทย์ผู้รักษาได้ปฏิบัติตามคู่มือการควบคุมเคร่งครัดหรือไม่เช่นห้ามผู้ต้องขังป่วยติดต่อพบปะหรือรับการเยี่ยมจากผู้หนึ่งผู้ใดเว้นการเยี่ยมจากญาติมีเจ้าหน้าที่เฝ้าสังเกตและควบคุมอย่างใกล้ชิดจริงหรือไม่ ญาตินำอาหารมาเยี่ยมได้บันทึกแบบการส่งมอบอาหารส่วนตัวให้แก่ผู้ต้องขังโรงพยาบาลภายนอกหรือไม่ ในระหว่างควบคุมเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมใช้เครื่องพันธนาการหรือไม่ถ้าไม่เป็นการไม่พันธนาการตามความเห็นแพทย์โดยมีคำสั่งแพทย์ไว้เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมได้ขอใบแสดงความเห็นแพทย์เป็นระยะระยะโดยระบุวันที่อยู่พักรักษาตัวต่อเนื่องและชัดเจนเพื่อนำเสนอผู้บัญชาการเรือนจำผู้อำนวยการราชทัณฑ์หรือไม่ จัดทำรายละเอียดผู้ต้องขังป่วยโรงพยาบาลภายนอกให้ฝ่ายรักษาการมอบให้เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมผู้ต้องขังป่วยหรือไม่ข้อสงสัยคร่าวๆเหล่านี้ประกอบพฤติกรรมเลือกปฏิบัติของราชทัณฑ์แพทย์รวมทั้งฝ่ายการเมืองที่เอื้อให้นักโทษทักษิณได้รับอภิสิทธิ์เหนือกว่านักโทษทั่วไปจึงเกิดภาพความเหลื่อมล้ำเป็นข้อคลางแคลงใจต่อสังคมสาธารณะว่าทักษิณเป็นคนที่เท่ากันแต่ทักษิณเป็นคนในสภาพนักโทษสิทธิเสรีภาพของนักโทษเป็นสิทธิภายใต้กรอบทันอาญาเสมอเหมือนสุจริตทั่วไปย่อมไม่ได้ยิ่งกระทำผิดโกงบ้านกินเมืองในขณะที่เป็นนายกนับเป็นบุคคลสาธารณะคอร์รัปชันเอาผลประโยชน์สาธารณะไปเป็นผลประโยชน์ส่วนตนดังนั้นการที่รองนายกสมศักดิ์อ้างเอกสิทธิ์นักโทษทักษิณห้ามใครไปตรวจไปแตะไปตรวจไปแตะไปเปิดเผยอาการทักษิณจะถูกฟ้องตายห่านั้นระหว่างช่วยกันปกปิดเรื่องที่ควรเปิดกับช่วยกันเปิดในเรื่องไม่ควรปกปิดใครจะตายห่าก่อนกันก็ให้มันรู้กันไปผมพูดอย่างนี้ท่านรองสมศักดิ์เห็นด้วยไหมยิ่งอ้างกล้องวงจรปิดชั้น 14 เสียทั้งหมดยิ่งน่าสงสัยว่ามีข้าราชการนักการเมืองหรือใครที่ไม่ใช่ญาติแอบขึ้นไปพบนักโทษจริงหรือไม่กรณีทักษิณช่วยกันให้กดกูเหยียบย่ำกฎหมายซ้ำอ้างเอกสิทธิ์ห้ามแถลงห้ามเปิดเผยอาการป่วยงั้นพวกนี้ทำไมไม่ถูกฟ้องตายห่าล่ะเมื่อ 22 สิงหาคม 66 ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพกรมราชทัณฑ์ตั้งโต๊ะแถลงโดยนายสาการเพชรนรินทร์รองปลัดกระทรวงยุติธรรมดร.อายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์นายสิทธิ์สุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายณัฐีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแพทย์วัฒนชัยมิ่งบรรเจิดสุขผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์แถลงเกี่ยวกับมาตรการดูแลนายทักษิณชินวัตรว่าเป็นกลุ่มเปราะบางอายุเกิน 60 ปีดูจากประวัติการรักษาและผลการตรวจจากแพทย์พบว่าคุณทักษิณมีโรคประจำตัวต้องติดตามโดยแพทย์เฉพาะทางตลอดเบื้องต้นได้แยกขังไว้ที่โซนพิเศษแดนพยาบาลแดน 7 สถานพยาบาลในเรือนจำโดยแยกคุมขังเพียงคนเดียวมีเจ้าหน้าที่เฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงนายแพทย์วัฒนชัยมิ่งบรรเจิดสุขผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลกล่าวว่าโรคที่เฝ้าระวังคือโรคหัวใจคือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอยู่ระหว่างการติดตามรักษาทานยาละลายลิ่มเลือดมีปัญหาทางปอดเนื่องจากมีประวัติเป็นปอดอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด -19 แม้จะหายแล้วแต่ยังมีพังผืดในปอดทำให้มีอาการที่เหนื่อยง่ายโดยทั้งสองโรคจำเป็นต้องเฝ้าระวังและการดูแลความดันโลหิตสูงรักษาโดยการรับประทานยามีความดันโลหิตที่ผิดปกติภาวะเสื่อมตามอายุมีภาวะกระดูกสันหลังเสื่อมในหลายระดับมีการกดทับเส้นประสาททำให้มีการปวดเรื้อรังการเดินทรงตัวผิดปกติทั้งนี้นายทักษิณเป็นกลุ่มเปราะบางดังนั้นจึงต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของเรือนจำที่ต้องจำเป็นต้องอยู่พื้นที่เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดปลอดภัย หากเจ็บป่วยสามารถเข้ารักษาได้ทันท่วงทีนายณัฐีทองปราดกล่าวว่าในส่วนของการปฏิบัติเมื่อมีการรับตัวหลังจากรับตัวเสร็จก็จะจำแนกไปอยู่ตามลักษณะของผู้ต้องขังหากเป็นกลุ่มเปราะบางจะต้องมีแดนสถานพยาบาลสำหรับกิจกรรมอื่นๆจะเป็นเช่นเดียวกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นอาหารการทำกิจกรรมต่างๆรวมไปถึงสิทธิในการพบทนายการเยี่ยมญาติทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการทั้งนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวว่าอาการของนายทักษิณนั้นปกติไม่มีอาการวิตกกังวลไม่ได้ร้องขออะไรพิเศษ31 ตุลาคม 63 โรงพยาบาลพระราม 9 แถลงข่าวกรณีภานุพงษ์จากนอกไม้พริชชีวรักษ์เพนกวินปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลรุ้งเข้ารักษาที่โรงพยาบาลพระราม 9 คืนที่ 30 ตุลาคม 63 โดยนายแพทย์สมชัยลีลาสิริวงศ์ที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระราม 9 แถลงอาการดังนี้อาการของภานุพงษ์จากนอกมีบาดแผลตามร่างกายและแจ้งว่าวูบหมดสติไปเป็นเวลา 20 นาทีจากเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวานนี้อาการของพริชชีวรักษ์มีประวัติเป็นหอบหืดแพทย์ตรวจพบบาดแผลหลายตำแหน่งมีเศษแก้วกระจกในแผลที่ศีรษะและกระจายตามร่างกายแขนขาอาการของปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลมีอาการอ่อนเพลียมากจากการขาดสารน้ำและไม่ได้พักผ่อนตรวจพบมีบาดแผลที่เท้า2ตำแหน่งนายแพทย์สมชัยลีลาสิริวงศ์แถลงว่าทั้งหมดนี้เป็นไปตามจรรยาบรรณทางแพทย์ 9 กันยายน 64 กรมราชทัณฑ์เผยแพร่ข่าวระบุกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่ถูกส่งตัวรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์จำนวน 4 รายประกอบไปด้วยเพนกวินพริชชีวรักษ์ไม้ภานุพงษ์จากนอกไผ่จตุพัฒน์บุญภัทรรักษาและบอยชาติชายแก่ดำแพทย์ประจำทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตรวจร่างกายพริชรู้สึกตัวดีช่วยเหลือตัวเองได้กินได้ขับถ่ายปกติภานุพงศ์รู้สึกตัวดีช่วยเหลือตัวเองและนอนหลับได้รับประทานอาหารได้ไม่มีอาการผิดปกติจตุพัฒน์รู้สึกตัวดีช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีอาการหอบเหนื่อยสีหน้าสดใสชาติชายรู้สึกตัวดีช่วยเหลือตัวเองได้เดินทำกิจวัตรเองได้ตามปกติ 3 กุมภาพันธ์ 66 โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติออกแถลงการชี้แจงอาการป่วยนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือว่าตะวันและนางสาวอรวรรณผู้พงศ์หรือว่าแบมฉบับที่ 3 หลังเข้ารักษาตัววันที่ 10 ทานตะวันยังคงไม่รับประทานอาหารแต่จิบน้ำรู้สึกตัวดีอรวรรณยังคงไม่รับประทานอาหารแต่จิบน้ำรู้สึกตัวดีเนี่ยทำไมนี่แถลงได้ทั้งที่ไม่มีคนไปถามแต่กับนักโทษทักษิณคนเดียวใครพูดใครเปิดเผยถึงขั้นถูกฟ้องตายห่าใครช่วยก็ให้มันตายห่าด้วยดีไหมได้สมน้ำสมเนื้อนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในวันที่ 23 ธันวาคม 2566 ครับ